ต๋อนนี้เฮาก็มาเก็บใบยอเนาะ อ่ะ ป้าเก็บใบยอ อันนี้ป้าตู้เปิ้นนั้น <laughs> เกี่ยวมาหื้อเนาะ เก็บใบยอนี่ป้าจะไปเยียะหยังก่อนี่
ป้าจะไปเยียะห่อนึ่งไก่
เออ ห่อนึ่งไก่มันเฮาเนาะ
ลำ
ลำลำ ใบยอมันก็อ่อนดีป้า เดี๋ยวอ้วนเอาตุ๊ดเอาตัด เดี๋ยวใบเลี่ยมเลยนะ เพราะว่ามันงามเนาะ
ลูกมันอย่างนี้
เออ ลูกมันก็อร่อย ป้าตู้บอกลูกมันก็อร่อย อร่อย ลูกมันก็อร่อยเนาะ
แกงใส่เกิ่งใส่ได้หมดเลย
อ่อนหมดนี่
เก็บใบยอ เก็บใบยอ
อ่อน
แก๋งใส่ปลาดุกก็เหมาะเนาะ ตังใต้ตังนี้เขาแก๋งใส่ปลาดุกนะป้าเนาะ แก๋งใส่ปลาดุก แก๋งใส่กะทินะ เก็บมะเขือเหรอ
ใช่เลย
มะเขือแจ้ล่ะ
มะเขือแจ้ มะเขือแจ้แม่ป้าจัดงาม โอ้โห นี่แก่นจาดไงนี่
โอ้โห เก๊าใหญ่ตั้งไงวะเนาะ
เออ
มะเขือแจ้
มะเขือแจ้
เออ ไปใส่เฉพาะมะเขือแจ้เลยก่อ
ใช่
เออ ไป นี่มาเด็ดพริกแล้วป้า พริกแด่เอามาโรยหน้าเลย
พริกแด่กะเหรี่ยง
ระวังหนามมันนั่นน่ะนะ เออ
หนามมะเขือแจ้โบราณ
หนามมะเขือแจ้โบราณนี่ป้า ตรงนี้ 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 ต้องเอาหนามมะเขือแจ้ออกก่อน เดี๋ยวปักมือป้าเนาะ
จริง
มะเขือแจ้โบราณนี่มีหนามนะ นั่น
ถ้าไรสุกนี่ยังเน็กเลยนะนี่
เออ มันหอมเนาะ ป้า แล้วมันเผ็ดเนาะ นี่ อ๋อ เออ โอเค เจ้า ปี้น้อง เฮามาเตรียมเครื่องแก๋งกั๋นเนาะเจ้า อ่ะ ป้าลม นี่ เดี๋ยวหยิบพริกใส่ก่อน พริก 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 พริกแห้งนะเจ้า พริกแห้งเสร็จแล้วก็จะเป๋นอันหยังป้าลม ผิวมะกรูดเนาะ ใส่หื้อมันหอมเนาะ อ่ะ ป้าลมต๋ำเลยเจ้า ผิวมะกรูด พริกแห้ง ทีนี้ก็จะใส่จะไคร้เนาะป้า จะไคร้นี่ใส่นักๆ หน่อยเนาะ
หอม
ใส่จะไคร้มันหอมเนาะ ใส่จะไคร้ แล้วก็จะใส่ข่าเนาะป้าเนาะ ข่าก็จะหอม ข่าจะไคร้ แล้วก็เฮาจะใส่มาตัดมะแข่นน้อยแหละป้าแหละ
ใส่น้อย
ใส่นิดนึงเนาะ
นิดนึง
ปกติเฮาจะใส่นักถ้าเป๋นลาบเนาะ แต่ถ้าเป๋นห่อนึ่งเฮาก็จะใส่น้อยนึ่ง
ใส่น้อยนึ่ง
มันหอมนะ มะแข่นก็จ้วยหื้อหอมนะเจ้า มะแข่นนี่มันเป๋นของกิ๋นบ้านเฮาเนาะ ของกิ๋นตางเหนือเนาะ เจ้า ปี้น้อง พอต๋ำค่อนข้างละเอียดแล้วเนาะ เฮาก็ใส่อันกระเทียม กระเทียมนี่เฮาต้องแกะนะเจ้า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป๋นกาบเนาะ เออ ใส่กระเทียม ใส่หอมแดง หรือว่าหัวหอมไป หัวหอมก็ใส่นักๆ เนาะ ลำ อ้าว แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะคุณป้า ไปเลย อ้าว ไป เต็มโคกแจ๊กมาก เจ้า ปี้น้อง ก่อนตี้เฮาจะอันเอาไปนึ่งนี่ เฮาก็ต้องคั่วเคี่ยงคั่วไก่หื้อมันสุกก่อนนะเจ้า เอาป้าใส่น้ำมัน
บ่ต้องใส่นักเต้าใดเจ้า น้ำมันนี่นะ บอกว่าเฮาอันผัดเครื่องหื้อมันหอม ผัดเครื่องแก๋งหื้อมันหอมนะเจ้า
เออ อ่ะ
น้ำมันฮ้อนแล้วเฮาก็กวาด เอาลงผัดเลย เออ
เออ ก็ถ้าจะลำนี่เนาะ เพราะว่าตะกี้ต๋อนต๋ำนะป้า โอ้ มันหอมเข้าหูดังนะ ใจ้ หอมอันนั้นน่ะ ในเปลือกอัน หยังก็เปลือกมะกรูดเนาะ
มันต้องคั่วหื้อมันหอมนะเจ้า เบื่อ เออ ตำรับของแท้ต้องสมัครเจ้า ถ้าบ่สมัคร แสดงว่าเขา
พริกแก๋งบ่ฉุน
ถูกต้อง
ฉุนไม่พอใช่ไหม
บ่หอมเจ้า ความหอมบ่ตึง อันนี้หอมตึงขนาดอาจ๋ารย์ตึงกู่เลยบ่หอม
ขนาดใส่แมสนะป้า มันฉุนเข้าหูดังได้เหรอเนาะ
อ๋อ เนี่ย
คือเฮาใส่เข้มข้นไง
ใช่ แต่
ทุกอย่างใส่นักนะ จะไคร้ ข่า จะไคร้ หอม กระเทียมเนาะ ผิวมะกรูด
ถึงจะเหมาะ
เดี๋ยวคั่วหื้อมันแบบว่า สลบสลบก่อนแล้วก่อยอันใส่เครื่องอย่างอื่นเดี๋ยวป้า ใช่ ใส่ผักเดี๋ยวก่อน
ใช่
เออ อ่ะ อันนี้กะไก่กะใก้สุกแล้วนี่ป้า เขาว่านะ
สลบ
สลบแล้วเนาะ นะ เอาเติมน้ำน้อยล่ะ
เติมน้ำสักหน่อย
เพื่อตี้เฮาจะได้ใส่ผักเข้าไปเดี๋ยวก่อน
ใช่แล้ว มีให้ปลาผักสุก
เออ เติมน้ำ เติมน้ำ
แค่นี้ รอแป๊บนิดนึง เออ ว่าไปนะ มันก็
เดือดแล้ว
โจ่งได้เลยนะป้า วันนี้นะ แล้วก็ใส่ผักได้เลย
แจ้
มะเขือแจ้
มะเขือแจ้นี่เฮาก็กั้นเอาเม็ดออกแล้วเนาะ อ้าว อุ้ย สีงามขนาด
ตามด้วยอันนี้ หมาก
ตามด้วยมะถั่วฟักยาว อ้าว
ฟักยาว
มะถั่วฟักยาว บ่มีมะถั่วฟักยาวก็บ่ลำเนาะป้าเนาะ มันต้องใส่กู้กั๋นเนาะ
ใช่
ระหว่างมะเขือแจ้ เออ ระหว่างมะเขือแจ้กับมะถั่วฟักยาวนี่เนาะ
คน
นี่ก็คนเนาะ คนแล้วก็ <coughs> ถั่ว แล้วก็เดี๋ยวปิดฝาละไว้สักกำก่อนเนาะ มันสุก
ปิ๊กบนเป๋นหลุมเนี่ย
เออ เออ
โอเค เฮาก็ปิดฝาไว้สักกำ
ปิดฝา ปิดฝา อ้าว
น้ำห่าปรุงรสไปหน้อยเนาะ สักหน่อย สักหน่อย
เติมน้ำห่าเลยก่อน
ใจ้ ใจ้ ใจ้
นิดนึง
นิดนึงค่ะ
นั่นอะหยังนะ
อันใบมะกรูด
อ๋อ มะกรูดหั่นฝอย ใบมะกรูดหั่นฝอย
เจ้า
ใบมะกรูดหั่นฝอย
คนมาหื้อมัน จากนั้นปิดไฟได้เลย เฮาก็ใส่อันนี้
ก่อนปิดไฟก็ใส่นั่นเลยป้า
นี่นะ
เออ ใส่ข้าวคั่วไปเลยเจ้า
อ้าว
เพราะว่าเผื่อข้าวคั่วมันไก่มันหยัง ถ้าบ่ไก่ก็บ่ลำเนาะ
ใส่นักๆ เจ้า ถึงจะลำ ใส่
ถูก ใส่เยอะๆ ชอบข้าวคั่วนั่นแหละ เพราะว่ามันจะอมมันนั่นแหละป้า อมเคี่ยง ใจ้ มันจะอมพริกอมเกลือเข้าไป มันจะลำน่ะนะป้า ป้า
นึ่ง นี่ พอใส่ข้าวคั่วไปแล้วมันก็จะแคะจะแค้นจะอี้นะเจ้า ห่อมันก็จะสะดวกเนาะ นี่ เหมาะ เหมาะ
โอเคเจ้า ปี้น้อง เดี๋ยวเฮาไปห่อกั๋นเจ้า ปี้น้องเจ้า เจ้า ปี้น้อง ก็นี่เฮามาห่อ ห่อนึ่งกั๋นนะเจ้า ห่อเผื่อจะเอาไปนึ่งเนาะป้าเนาะ
นี่
ก่อนอื่นเฮาก็ต้องฮองด้วยอัน
ใบยอ
ใบมะตาเสียหรือใบยอเนาะ
เจ้า
บ้านเฮาฮ้องใบมะตาเสีย ป้าใส่ไปนักๆ เพราะมันอร่อย
แล้วแต่คนมักเนาะ
เออ เฮาชอบ
ป้าใส่หนาปึ๊กเลย
เฮาชอบกิ๋นน่ะ
นี่เจ้า
ตี้เฮาคั่วตะกี้น่ะเนาะ มะเขือแจ้จัดเหมาะดู เออ อ่ะ
เพิ่มความหอมแหมนิดหน่อยเจ้า
ใส่หยังนะ
ใบมะกรูดเจ้า แล้วก็
ใบมะกรูดฝอย ใส่ใบมะกรูดซอยฝอย
ลูกโดด ตี้บ้านเฮาฮ้องลูกโดดเนาะ
ใส่พริกแด่ไป
เจ้า
เสร็จแล้วก็ห่อ
อ๋อ
แหม ใส่เตียวแหละ เขาฮ้องเตียวอยู่ก่อ
ใช่แล้ว เพื่อความสวยงามน่ากิ๋น
ใส่เตียว คนไทยเขาฮ้องหยังเตียวอะ
ฮ้องเตียวเนี่ย
<laughs> นึกว่าฮ้องกางเกงนี่มัน
ใส่เตียวอะนะ
ใส่เตียว คนไทยก็ฮ้องเตียวเหรอ
ใช่
เออ
นี่ งามก่อ
เออ
งะงามๆ
เออ
มันน่ากิ๋น
อ่ะ โอเค
หอมเข้า
จริงๆ แล้วกิ๋นจี้มันก็ลำนั่นแหละ แต่ว่าถ้าห่อแล้วเอาไปนึ่ง ห่อใบต๋องแล้วเอาไปนึ่ง กำนี่มันจะมีความหอม
หอมใบต๋อง
เนาะป้าเนาะ ห่อเนาะ
ชำนาญเจ้า
ชำนาญในก๋านห่อ
เนี่ยขายมัน
แหละ <laughs> เราอยากขายแล้วเป๋นจะใดก็นะ
โอ้ย ขายจ๋นมือปวดเป๋นระวิงแล้วสูเฮ้ย บ่ได้หยุด บ่ได้หย่อน
บ่ได้หยุด บ่ได้หย่อน
อย่างตี้บอกนั่นเนาะ
ปัดแมงวัน
<laughs>
เป๋นก็ปวดมือล่ะ <laughs> ขายดีแก
ใจ้
ปัดแมงวันจ๋นบ่ปวดมือ
นี่เจ้า ห่อแล้วสวยงามแบบอี้เจ้า
เออ เจ้า เดี๋ยวเฮาไปนึ่งกั๋นนะเจ้า เจ้า ปี้น้อง เฮาห่อเสร็จแล้ว เดี๋ยวเฮาก็เอามาใส่ซึ้งนึ่งกั๋นนะเจ้า อ้าว ปะ ได้สองซึ้งเหรอ อ่ะ
ใจ้
ใส่เข้าไปเลย
นึ่งเลยเจ้า
ปิดฝา ป้าปิดฝา ปิดฝาไว้ก่อนสักประมาณเกิ่งชั่วโมงเนาะ เอาป้าลองเปิดดูดู สุกหรือยัง
น่าจะสุกแล้ว โอ้ ควันจริงๆ
โอ้โห น่าจะสุกแล้วเนาะ ปี้น้องเนาะ เจ้า ปี้น้อง เฮาลองมาจิ้มกั๋นเจ้า เอาปะ มา เปิดพิสดารดีกว่าเนาะ แหม เฮาต้องใจ๊มือเนาะ แหม
กำเมืองกะ
เน่อก็บ่เน่อละ เฮาโอดแล้วเฮานะ
กำแรกนะ ขอดูนะ
นี่เจ้า ปี้น้อง มันลำแต๊ละป้า
ลำกะ
ลำแต๊นี่ บ่ใจ้อู้เล่นนี่ป้าเนี่ย ขายได้เลยนะเนี่ย
โอ้ ก็บอกแล้วลูกแม่ตี๋
จะลำเหลือตี้เขาซื้อในกาดก่อนนะป้า แต๊นะ อู้แต๊นะนี่ แบบว่ามันมีกลิ่นของอันนั้นนะ อะหยังก็อันเปียกมะกรูด ผิวมะกรูด เนาะ
ใจ้
แล้วเฮาใส่น้ำห่าไปหน้อย
ใส่น้ำห่าหน้อย ใจ้ ใส่นักกะ มันหอม ใส่นักกะจีลำนะ เออ ใส่เหมาะ
หอมเนาะ มันจะหอมป้าหอม
และอีกอย่างเฮาสูตรพิเศษบ้านเฮาก็คือบ้านเฮาจะใส่มะแขวนนิดหน่อย
โอ้ นั่นเนาะ
บ้านอื่นเปิ้นจะบ่ค่อยใส่มะแขวนกั๋นนะเจ้า แต่ว่าบ้านนี้เนาะ เยียะ
มักมะแขวน
ใจ้ เยียะตวยอี่แม่ อี่แม่เยียะจะใดเฮาก็
แล้วแต่คนมัก ปี้น้อง ของลำอยู่ตี้คนมักเนาะ
ใจ้ละ
แล้วแต่นี่เฮามักมะแขวน เฮาก็ใส่มะแขวนหื้อหน้อยนะป้าเนาะ
ใจ้ เฮาก็เลยหอมมะแขวนนิด
เออ หอมมะแขวน หอมมันผิวมะกรูดเนาะ เหมาะแต๊นะป้านี่
นี่ป้าลืมจู้มันจะกัน มันต้อง
แนบพริกแดงหน้อย
แนบอันนี้ก็ล่ะนี่ แนบอันนี้ตวย ใจ้ ลืม
ใจ้ ใบยอ
แนบใบยอไป
ปิ้งจะเล่นก่ะ นี่ปี้น้อง ปิ้งจะเล่นใบยอ ใบยอ
แนบกิ๋นใบยอไปตวยลำ
ปิ้งจะเล่นใบยอขึ้นมาเนาะ เหมาะ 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 ให้มันจู้ก่อนนะป้าเนาะ
หอมใบยอ
ห่อหมกห่อนึ่งบ้านเฮามันต้องมีใบยอนะปี้น้องเนาะ ถ้าบ่มีใบยอมันจะลำนะ เนาะ
จ้ะ
ทุกอย่างมันต้องผสมปนเปกันไปมันถึงจะอร่อยเนาะ ตามสูตรของบรรพบุรุษเนาะ
เปิ้นกึ๊ดมาดีแล้วเนาะ อู้หึงอะ
ใจ้ ก็นี่อะ จิ้มนี่ก่อน ป้า ฮะ มะเขือแจ้ ปี้น้อง มะเขือแจ้นี่ก็ของลำบ้านเฮาเนาะ เนาะป้าเนาะ
เจ้า
ห่อนึ่งนี่นะ
ต้องใส่มะเขือแจ้
ต้องใส่มะเขือแจ้ถึงจะหอมนะป้าเนาะ ใช่ แต่ถ้าใส่มะเขืออย่างอื่นนี่มันก็บ่หอมเนาะ
ใจ้ละ
แจ้ของป้า มันหอมแต๊นะ มะเขือแจ้นะ
แต่หอมแต๊
อย่างตี้แข้งว่านะ
เอาหื้อครบเครื่อง ตึงอันใบอันนี้ตึงมะเขือแจ้ เนาะ
ตึงใบยอ ตึงมะเขือแจ้ กิ๋นหื้อครบเครื่องกั๋นเนาะ
เอาจะนี่ เอาจะนี่ แนบไป
เอาหนีบแล้วเฮาอะ
หนีบไปตวยกั๋นเลย
เพราะว่าเฮาชอบ
นี่ เอาหื้อครบเลย
เฮาชอบกิ๋นกำใหญ่มุมมามน้อยเนาะ
ใบ
ข้าวคั่วข้าวเคิ่นอันนี้มันหื้อกั๋นเรียบร้อย
ใบมะตาเสือ
ใบมะตาเสือ
ลืม
เนาะ
มันก็ ใบมะตาเสือ มัน
ก็กิ๋นครบรสนะ เดี๋ยวก่อน แอมมัน
แนบไปตวยกั๋น ลำ
แอมพริกแดงหน่อย บาโต ปี้น้อง
เดี๋ยวก็ออกหูวึงๆ แล้วเนอะสู โอ้ เฒ่าแล้วบ่ใค่สู้
มันอย่างว่าลำแต๊ ลำว่าปี้น้อง
อันนี้เฮาก็ลำเผื่อเปิ้นไปก่อน
เออ ป้าหลบนี่เนี่ยขายได้เลยนะนี่ บ่จีว่ากดแมงวันยังจีว่าแล้วเจ้า <laughs> อันนี้นะ ขายได้แต่ไหนป้า มันลำนะ
ลำของแต๊
ใจ้ ใจ้ ของจริง ของจริง เหมาะกำแล้ว เหมาะกำแล้ว
ยังกิ๋นเผ็ดบ่ได้เลยของอันเดียวเนี่ย แต่ถ้าหากว่าเฮาลดความเผ็ดลงไปกว่านี้ก็จีลำนะ เนาะ มันเผ็ดมันเอี้ยะกั๋นลำ
จ๋าง อันนี้คือว่ารสชาติก่ำลังเหมาะเจ้า ความเผ็ด ความเค็ม ความหอมของเครื่องแกงป้า
ใจ้
เหมาะขนาด
สูตรแม่ป้าตึงเหมาะเนาะ
เป๋นจู้กับห่อนึ่งเนาะ
ใจ้ละ
มันต๋าเสียกับอันมะเขือแจ้นี่เนาะ
ถ้ากิ๋นคนละทีนี่มันก็จะลำไปแหมอย่างนะ เออ แต่ถ้าจะหื้อเหมาะก็คือมันต้องเอาไป
กิ๋นพร้อมกั๋นเลยแหละ
พร้อมกั๋น มันถึงจะลำ
พร้อมกั๋นเลยเนาะ อันนี้เฮาก่ำลังแหนผ่อนั่นป้านี่ เนี่ย
เออ ยกไปเลยเจ้า
แหนผ่อมะเขือ บ่าต๋าเสียป้า เพราะว่าเฮาชอบกิ๋นนะ เออ เนี่ย ป้าตึงเอานี่ เออ เนี่ย คนเฮานิสัยดีเนาะปี้น้องเนาะ แหนผ่อของคนอื่นเขา
แหนมของเปิ้นแหละ
เออ อันใดตี้เฮาชอบนะ อันใดตี้เฮาชอบ เฮาหยิบมาใส่จ๋านเฮานะปี้น้องเนาะ เหมาะ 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 เหมาะกำแล้วเนี่ย ใบยอ ต๋ามด้วยใบมันต๋าเสียนะเจ้าปี้น้อง เหมาะกำแล้วเนาะ ใจ้ ข้าวเหนียวอุ่นฮ้อนๆ นะ อ้ำกำ อ้ำกำป้า ล้างท้าย ล้างท้าย โอ้ กิ๋นจ๋นกัดเลยเนาะ
ปกติก็จะกิ๋นได้นักจะนี่นะนี่ วันนี้ลำนะ
<laughs> เดี๋ยวเอาไปแจกหมู่ป้า เอาไปแจกหมู่
จะบ่เสียจื้อเสียง
เออ บ่เสียจื้อเสียงศาลาเนาะปี้น้องเนาะ
ใจ้ละ
เดี๋ยวไปแจกหมู่แล้วผู้เจ้าเอาไปใส่บาตรหื้อป้อหื้อแม่น่ะเจ้า เปิ้นก็มักเนาะ คนเฒ่าเนาะ มักเลย เปิงใจ๋เนาะป้าเนาะ
เปิงใจ๋ แม่ป้าเปิงใจ๋ก่ะ
สรุปแล้วเมนูห่อนึ่งไก่บ้านเฮาน่ะเจ้าปี้น้อง เขาเจ้าว่าเหมาะ ลำ เปิงใจ๋นะเจ้าปี้น้อง เจ้า ก็ขอจบก๋านนำเสนอเมนูห่อนึ่งไก่บ้านเฮาน่ะเจ้า ไว้เพียงเต้าอี้น่ะเจ้าปี้น้อง ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า จ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์หื้อแชนแนลครัวป้าป้าตวยนะเจ้าปี้น้อง สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า